ช่องแรกนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปจาก เอช ไอ นะคะก็คือเป็น rise กับ fall มาแทน rise เนี่ยคือค่าที่เป็นบวกอ่า rise กรณีกรณี rise นะคะ rise เนี่ยเกิดจากเราเอา backsight อ่าลบ foresight แล้วค่าได้เป็นบวกนะคะ แล้วค่าได้เป็นบวกคือ rise ส่วน fall เนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ เอา backsight นะคะ ลบด้วย foresight อ่า backsight ลบ foresight แต่ค่าออกมาได้เป็นลบนะคะ กรณีของ fall ตัวอย่างเช่นนะคะ จากจากรูปนะคะที่อาจารย์สมมุติให้นะคะ ไม่ใช่จากรูป จากตารางนี้ที่อาจารย์สมมุติให้นะคะ อาจารย์สมมุติให้ elevation เริ่มแรกเนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่า ส่วน backsight กับ foresight เนี่ย หนูต้องไปหาค่าในสนามมา วิธีการหาเหมือนกันกับวิธีการหาในตาราง เอช ไอ เหมือนกันเลยนะคะอ่าหมุนกล้องไปข้างหน้าได้ foresight หมุนกลับมาได้ backsight เหมือนเดิมเลย เก็บวิธีการเก็บค่าในสนามก็เหมือนเดิมเป๊ะนะคะ แต่วิธีต่างออกไปก็คือวิธีการคำนวณในสมุดของเรา คำนวณใน lab ของเราแค่นั้นเองอ่ะทีนี้ backsight ที่ เอ็ม เอ เนี่ย มันเป็น หนึ่งจุดห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ backsight ที่ ที พี หนึ่ง ได้ สองจุดศูนย์ศูนย์ backsight ที่ ที พี สอง นะคะ ได้ หนึ่งจุดแปดศูนย์ศูนย์ นะคะ foresight นะคะ ที่ ที พี หนึ่ง ได้ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่ ที พี สอง นะคะ ได้ที่ความสูง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ และที่ บี เอ็ม เอ นะคะ ได้ สองจุดห้าศูนย์ศูนย์ อ่ะ เราดูจากชื่อ station นะคะ ก็จะรู้ได้เลยว่าวงรอบนี้เนี่ย เป็นวงรอบเปิดนะคะ ถ้าเป็นวงรอบปิด เปิดที่ A แล้วนะคะ เริ่มต้นที่ A ก็ต้องไปจบที่หมุด A แต่กรณีนี้เนี่ย เริ่มต้นที่หมุด A แต่ไปจบที่หมุด B แสดงว่าเป็นวงรอบเปิดนะคะมาเข้าสู่กระบวนการคำนวณของเรานะคะ ที่อาจารย์บอกว่าช่อง rise เนี่ย เกิดจากเอา backsight ลบด้วย foresight นะคะ คือท่านจะต้องเอา backsight ของ บี เอ็ม เอ นะคะ ลบด้วย foresight ของ ที พี หนึ่ง แบบนี้นะคะลบกัน ถ้าได้ค่าเป็นบวกให้ใส่ที่ช่อง rise ถ้าได้ค่าที่เป็นลบใส่ใส่ที่ช่อง fall เมื่อเรากดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วนะคะ ได้ค่าที่เป็นบวกนะคะ ใส่ที่ช่อง fall แบบนี้ กดเครื่องคิดเลขมาแล้ว หนึ่งจุดห้า ลบ หนึ่งจุดหนึ่ง ได้บวก ศูนย์จุดสี่ศูนย์ศูนย์ แต่เวลาที่ท่านกดเครื่องคิดเลขแล้วเนี่ย มันจะไม่ได้บวก ศูนย์จุดสี่ศูนย์ศูนย์ จะไม่มีเครื่องหมายให้ แต่มันจะเป็น ศูนย์จุดสี่ศูนย์ศูนย์ ให้เข้าใจไว้เลยว่านั่นคือบวกนะคะอ่ะตัวที่สองเรากดไล่ลงมาแบบนี้นะคะ ตัวที่สองก็คือ สองจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ลบด้วย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ แบบนี้นะคะ กดออกมาแล้วได้เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ไม่มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า แสดงว่าได้ค่าเป็นบวก ใส่ลงไปที่ช่อง rise แบบนี้นะคะ ตัวสุดท้ายอ่ะตัวสุดท้าย หนึ่งจุดแปดศูนย์ศูนย์ นะคะ ลบด้วย สองจุดห้า เมื่อท่านกดเลขคำนวณออกมาแล้วนะคะ มันจะได้ค่าเป็นลบนะคะ ต้องใส่ที่ช่อง for แบบนี้ อ่า ใส่ที่ช่อง for แบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาหาค่า elevation กันต่อ ค่า elevation นะคะ เกิดจากเอาค่า elevation เริ่มต้นนะคะ บวกหรือลบด้วยค่า RiseFall แล้วก็จะได้ elevation ถัดไป ตัวอย่างเช่น เอา elevation ที่หมุด A นะคะ บวกด้วย ศูนย์จุดสี่ศูนย์ศูนย์ เพราะว่าค่า for เนี่ยค่า rise มันเป็นบวกนะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยจุดสี่ศูนย์ศูนย์ แบบนี้นะคะ ต่อไปที่ ที พี สอง ค่าที่ได้ก็อยู่ที่ช่อง rise ดังนั้นก็ต้องบวกเหมือนเดิม อ่ะ บวก หนึ่งร้อยจุดสี่ศูนย์ศูนย์ นะคะ บวกด้วย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ก็จะได้ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสี่ศูนย์ศูนย์ ตัวสุดท้าย ต้องลบหรือบวกคะ ต้องลบเพราะว่าค่าที่เราบวกลบมาได้เนี่ย มันอยู่ในช่อง for นะคะ ช่อง for มีค่าเป็นลบแบบนี้ เวลาเราเอามากระทำเราก็ต้องเอามาลบออกนะคะ ลบออกด้วย ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ส่วนวิธีการหาค่าค่าความผิดพลาดนะคะ error ก็เหมือนเดิมเลย เอาผลรวมของ backsight นะคะ ลบด้วยผลรวมของ foresight เราก็จะได้ค่าความผิดพลาดของวงรอบนี้นะคะ